ดรครับวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยครับสถานการณ์การรบกันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะครับซึ่งวันนี้ฮามาสข่าวล่าสุดมาว่าเขาพร้อมจะปล่อยตัวประกัน
อืม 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 อืม
นะฮะอาจารย์มองว่าแนวโน้มทิศทาง
ครับ คือ
สงครามครั้งนี้เป็นยังไงครับ
ครับ
อืม
ครับคือขณะนี้เนี่ยนะผมคิดว่ามันอยู่ในช่วงที่เขากำลังตัดสินใจหลายฝ่ายกำลังตัดสินใจกันอยู่
ครับ
นะพูดง่ายๆคือว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่
อืม ครับ
อาจจะรุนแรงบานปลายก็ได้หรือว่าอาจจะกำลังลดระดับลงก็ได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราดูจากสัญญาณของทางฮามา
อ๋อ
ครับ
สนะที่มีการพูดถึงเรื่องของตัวประกันนะครับซึ่งเขาให้ใช้คำว่าเชลยเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
เขาก็บอกว่านะครับเอามาแลกเปลี่ยนกับ 6,000 นะครับชาวปาเลสไตน์ 6,000 คนที่ถูกอิสราเอลจับกุมอยู่ขณะนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีการปล่อยคลิปนะครับซึ่งก็ยังไม่ confirm นะฮะว่าเป็นคลิปของตัวประกันนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยืนยันว่ายังคงรับประกันความปลอดภัยของตัวประกันอยู่นะครับ
ครับ
อืม
มันก็เป็นสัญญาณมาจากทางฮามาสแล้วล่ะว่า ต้องการที่จะนะครับถอยหรือว่าเจรจานะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราไปดูทางฝั่งของอาหรับนะครับไม่มีใครต้องการสงครามในขณะนี้นะฮะ
ครับ อืมใช่
ครับ
อิหร่านก็พยายามที่จะส่งสัญญาณว่าอิสราเอลอย่าบุกเข้าไปในกาซา
อืม
นะฮะ
อืม
นะครับนี่แปลว่าไม่ต้องการเข้าร่วมกับสงครามนี้เช่นกัน
ครับ
อืม
ฮิซบุลลอฮ์ก็ขู่อิสราเอลว่าอย่าเข้าเห็นไหมฮะ
อืม
ก็ไม่ต้องเพราะไม่อย่างนั้นฮิซบุลลอฮ์ก็ต้องกระโดดเข้ามา
ครับ
อือฮึ
จากเลบานอน นะครับ
อืม
ซาอุก็พยายามที่จะโทรคุยกับอิหร่านสันนิบาตอาหรับก็พยายามที่จะส่งสัญญาณว่า
อืม
เขาเป็นเอกภาพนะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อป้องปรามไม่ให้อิสราเอลเนี่ย
ครับ
ครับ
เข้าไปในกาซาใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ตัวแสดงพวกนี้นะครับด้านหนึ่งเราเห็นแล้วว่า ไม่ต้องการเข้าสู่สงครามไม่อยากให้บานปลาย
ครับ
อืม
นะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับสำหรับอิสราเอลเรามองสำหรับอิสราเอลเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาต้องการที่จะ เข้าไปในกาซาเพื่อทำสงครามอย่างจำกัด
ครับ
นะครับ
อืม
อย่างจำกัดนี้ก็คือหมายความว่าไม่ให้กลุ่มฮิซบุลลอฮ์เข้ามานะฮะหรือว่ากลุ่มติดอาวุธอื่นๆเข้ามาร่วมด้วย
ครับ
ครับ
อืม
นะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอิสราเอลมองว่าตัวเองถอยไม่ได้นะครับถ้า
ฮะ
อ่าฮะ
ถอยเนี่ยจะถูกกดดันภายในประเทศ
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอิสราเอลก็อาจจะขอบุกเข้าไปหน่อยนึง นะครับแล้วก็อาจจะต้องถอยกลับมานะผมมองว่าวันนี้เนี่ย
อืม
มันอยู่ที่การประเมินสถานการณ์กันซึ่งสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย
ครับ
ครับ
โจไบเดนตอนแรกท่าทางขึงขังนะฮะ
อ่า
เพราะต้องการที่จะขู่ว่าเอ้ยไม่ให้ใครเข้ามาช่วยอิสราเอลนะสหรัฐอเมริกาอยู่ตรงนี้นะ
อย่ามายุ่งนะว่างั้นอืมอืม
ส่งเครื่องบินไปนะครับก็คือเตรียมให้เปิดไฟเขียวให้อิสราเอลเนี่ยเข้าไปเต็มที่
ครับ อืม
ครับ
อืม
นั้นแล้วก็คิดว่าการส่งสัญญาณของตัวเองเนี่ยจะได้ผลก็คือว่า
อืม
พวกอาหรับก็จะส่งสัญญาณว่า
อืม
อเมริกามาแล้วไม่ยุ่งดีกว่าตัด
อืม
ปล่อยฮามาสไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม ฮะ
อาหรับดันแสดงจุดยืนว่า
อืม อืม
ไม่ได้นะฮะไม่ประณามฮามาส
ครับ
ครับ
ฮิสบุลลอฮ์บอกจะลุยกับอิสราเอลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าฮะ
ก็เลยทำให้โทนเสียงของอเมริกาเนี่ยเบาลง
เบาลงอะฮะ
วันนี้เราจึงเห็นว่าไบเดนนะครับมาบอกว่าอิสราเอลอาจจะพลาดครั้งร้ายแรงถ้าสมมุติว่าไป
อ๋อ เอา อืม
ยึดฉนวนกาซา
อ๋อ อืม
เขาสนับสนุนให้มีรัฐปาเลสไตน์แต่ว่าต้องไม่มีฮามาสเห็นไหมฮะ
ครับ
อืมอืม
ตรงเนี้ยก็เห็นถึงท่าทีที่มันเริ่มเบาลงมาแล้ว
อืม
อะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของสองตัวแสดงสำคัญครับ
อืม
คือหนึ่งอิสราเอลที่จะบุกกาซาไหม
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
สองถ้าบุกไปแล้วเนี่ย ฮิซบุลลอฮ์จะกระโดดเข้ามาด้วยไหม
อ๋อนั่นก็อีกกลุ่มที่แข็งแกร่งนะ
ถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่า
อืม
อืมฮิมบูลเลาะ
ฮิซบุลลอฮ์บุกเข้ามาเนี่ย
อืม
ฮิซบุลลอฮ์บุกเข้ามาอันเนี้ยมันจะพ่วงไปด้วยกับการที่
อืม
อิหร่านจะว่ายังไงเพราะว่าเป็นพันธมิตรกัน
ครับ
กับ
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วอิสราเอลเนี่ย
อิหร่านใช่ อืม
บอกขู่ไว้แล้วว่าจะถ้าฮิซบุลลอฮ์เข้ามาก็จะถล่มไปที่เลบานอนด้วย
โอ้โห
อัน
อืม
เป็นอีกประเทศหนึ่งเลยอืม
นี้แหละฮะน่ากลัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้สถานการณ์มันอยู่ที่การ ประเมินกันละต่อรองหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะ
ฮะ
ว่ามันจะยกระดับหรือว่ามันจะลดระดับนะครับผม
อืม
ครับครับ
ก็ขอฝากไว้สั้นๆเพียงแค่นี้ก่อน
อะฮะครับ
จะติดตามกันต่อไปนะฮะ
ครับแต่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อครับ
อ๋อ ครับผม
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ไปแล้วมั้ง
อ๋ออาจารย์ไม่อยู่แล้วนะฮะอะนี่ก็
<laughs> ครับผมขอบพระคุณมากครับนะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับ